โอ้ย ตอนนี้เลยน้องบอกเข้าไปเลยนู่นสุดกำแพงผักกูดเจ้า วันดีแม่ค้าของงามก็ได้ซื้อมาฝากเจ้า
ไปปิ้งกิน
ก็อยากกินอยู่นะแล้วก็เริ่มที่จะเอาปลากดเนี่ย มาย่างใหม่ใส่เข้าไป แล้วแต่เจ้าเลย
นี่ อร่อยแน่
มาหนึ่งเมนูผ่านไปกินง่ายๆอย่างนี้ครับคนที่มาดูรั้วของสาวหลวงพระบางครับมันเป็นวิธีเขาแล้วก็เป็นการประหยัดด้วยนะ ประหยัดรายจ่ายโอ้โหขอต้มซุปจนประมาณว่ามันนิ่มนิ่มแบบ หอมมากเลย ไม่ได้กินไก่บ้านมานานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางพาน้องฟิงค์เนี่ยไป ไหว้นะครับองค์พระบางนะครับที่ พิพิธภัณฑ์แห่งชาติ หอพระบางนะครับ นักท่องเที่ยวก็ใส่ซิ่นไปเต็มเลยลูก ใส่กางเกงได้ป่าวะน่าจะได้มั้งกางเกงขายาวหนูอะ
ไม่ได้เหรอ
อายุ เนี่ย มีของขายตรงโซนหน้าบริเวณตลาดเช้าแล้วก็มีพวก คนที่เอาของมาขายเพื่อไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยด้านบนมีพระธาตุภูสีด้วย น้องฟิงถ้าน้องฟิงไปเดินนะตอนเย็นคืองามแฮงนะพระอาทิตย์รับขอบฟ้าแล้วก็จะเห็นเมืองหลวงพระบางทั้งหมดเลยเป็นจุดชมวิวกลางใจเมืองหลวงพระบางอะ
อืม
มักบอ
มักหลายไปดูวิว
มักหลายแต่อาจจะติดต่อสาวไว้สักคนก็ได้แล้วก็เดี๋ยวให้สาวพาไป ได้เป็นนางเอกในหลวงพระบางอยู่ 2-3 คน อันนี้คือทางขึ้นพระธาตุภูสีลูก
อืม
ขวามือนะตอนนี้ห้ามจอดเห็นไหม ซ้ายมือนี่ หอพระบางช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะแต่นาต้าต้องมาไหว้ทุกปี
อ๋อ
เห็นปะเปิดยัง ปิดเปิด
ทำไมอ่ะ
เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
อ๋อต้องเข้าไปอ่านใกล้ๆอ่ะ
คือผมน่าจะได้ไหว้ตรงบริเวณโซนที่เป็นด้านหน้าละมั้งเงี้ยเมื่อปีที่แล้วผมก็ไม่ได้เข้านะครับผมอยู่ตรงด้านหน้าผมเก็บค่าธรรมเนียมแต่วันนี้น่าปิดอ่ะ ไม่ก็ต้องรอพรุ่งนี้เดี๋ยวไปเบิ่งป้ายก่อน แล้วเราจอดรถแล้วไปเบิ่งป้ายก่อนน้องฟิงค์โอ้โหดูรู้สึก
โอ้
เสียใจมากอุตส่าห์มาทุกปีมาไกลโอ้ห้ามจอดด้วย
ย
อ๋อจอดได้อยู่คัน
เข้าฝั่งนี้
ไม่ทันแล้วลูกนาต้านึกว่าห้ามจอดเขากำลังก่อสร้างอยู่ก็เดี๋ยวไปหาจอดข้างหน้าแล้วก็เดี๋ยว ไปกันต่อนะลูกนะ
อืม ได้
โอ้ยรู้สึกเศร้ามากจอดนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปขอไป นมัสการองค์พระบางนะครับทุกคน ทุกคนครับ หอพระบางไม่เปิดนะครับจริงๆเขาลงวันที่ไม่ใช่วันนี้นะเขาจะปิดแค่เดือนเมษายนแต่ว่าตอนนี้คือเดือน พฤษภาแล้วเนาะก็ยังไม่เปิด ก็ไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวผมก็จะไป ทุกวันนะครับลองไปดูครับว่าจะเปิดวันไหนเพราะว่าช่วงนี้คือผมยังอยู่ที่หลวงพระบางหลายวันนะครับ พอดีนัดน้องๆไว้2คนนะ ก็แผนก็คือวันนี้ออกนอกเมืองมาก่อน ก็ไปเที่ยวบ้านน้องที่เคยมาเป็นนางเอกก่อนนะครับก็ซื้อสิ่งที่เขาสั่งไว้เป็นพวกเมนูอาหารนะครับอยากทำอะไรก็ทำนะครับไปเที่ยวบ้านน้องหน่อยนะครับ พี่น้อง แล้วก็ญาติๆเขาอยากเจอเรานะครับ เราก็เลยจะไปด้วยนะครับ น้องเขาก็ ยังไม่ลืมเราครับรู้ว่าเราจะมานี่เขาก็อยากจะมาแหละแต่คราวนี้ฝนตกแล้วมันก็ไกลก็เลย ไม่ให้น้องมาครับ ผมก็เลยรอให้ฝนหยุดตกแล้วก็ไปหาน้องนะ จริงๆพรุ่งนี้ จริงๆพรุ่งนี้ยังมี นางเอกหน้าใหม่คนนะครับ นัดไว้เมื่อครั้งที่แล้วแล้วเราแบบพลาดกัน นะครับ จะไปค้างบ้านเธอ เพราะบ้านเธอเป็นชนบทที่
400 เมตร เลี้ยวซ้าย
ไม่ค่อยมี ที่พักนะครับ ถ้ามาเข้าเมืองก็ไกลอยู่อาจจะต้องพักบ้านน้องนะครับ เดี๋ยวเราชมนะครับเป็นทีละ step นะครับ เดี๋ยวก็จะให้น้องพาเที่ยวอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับสองคนนี่แหละนะรับรองว่าน่ารักทั้งคู่นะแต่หน้าใหม่นี่คือเดี๋ยวต้องดูนะแล้วตัดสินใจ
เมตร เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวผมจะไปบ้านน้องนะครับพอดีผมเปิด GPS ตามที่เขาส่งแมปมาให้นะครับนะ GPS ก็บอกว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเกือบหลงเหมือนกันนะถ้าไม่ดู GPS นะเพราะว่าไม่ได้มานานนานมาที โอเค เดี๋ยว เข้าบ้านน้องก่อนนะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เดี๋ยวซ้ายตรงไหนวะนี่เปล่า จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา ขวายังอีกนิดนึงเจอแล้ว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 เอาปิดก่อนปิดให้จีน้องจีก่อนแต่มันจะลั่นเดี๋ยวนะ น่าจะเป็นบ้านหลังหน้า ดูเส้นทางนี่คลาสสิก <laughs> ใช่ปะ
ใช่สิ เออหลังไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้แล้ว ปรากฏว่า GPS ปักผิดจุด <laughs> ไม่ใช่แล้วมั้ง โหมันไม่มีที่จอดรถเป็นบ้านที่อยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวพี่โทรหาน้องเขาก่อน โอเคเราเข้ามาในบ้านของน้องเขานะครับวิวสวยนะน้องฟิงค์ไปเห็นมองอยู่บนภูเขาไหม
ใช่
หลังฝนจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
ฝนเพิ่งหยุด
ก็ตอนนี้คือไม่ใช่ว่าสายๆนะ 11 โมงแล้วอะ
จะเที่ยงแล้วมั้ง
โอ้โหดูข้างในยังมีเมืองอีกดูดิเราไม่เคยออกมานอกเมืองแบบนี้เราเลยไม่เห็นไงบรรยากาศนอกเมืองหลวงพระบางนะครับแล้วดูเส้นทางที่ผมมานี่คือเป็นชนบทนะ
อืม
เมื่อกี้ GPS มาให้เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
อืม
ปรากฏว่าน้องก็บอกว่าต้องเลี้ยวขวาค่ะ
ก็บอกเราถึงจุดมุ่งหมายแล้ว
ก็เลยต้อง วนกลับมาฝั่งตรงข้ามกัน แล้วก็น้องบอกว่าพี่มาให้สุดซอยนะ น้องท่าอยู่เด้อ จะเฮ็ดอะไรแซ่บๆให้อ้ายทานให้อ้ายกิน นะเวลาผมไปผมชอบขับรถเนี่ยไปอะ <laughs> สุดแล้ว
นี่ไง
เส้นทางชนบทโอ้ย
ใช่ไหม
โอ
อ๋อ
้ ย ตอนนี้เลยน้องบอกเข้าไปเลยนู่นสุดกำแพง จะทักทายน้องก่อน สบายดี
สบายดีค่ะ
เอาเขินสาวสวยสวยไหมฟิง
สวยใช่ผิดซอย
เป็นยังเดี๋ยวคอลงไปในบ้านก่อนเด้อ
ค่ะ
เราเกือบไปทำร้าย <laughs> สิ่งที่ เขาใส่ข้าวหรือเปล่าเขาโยนทิ้งหรือว่ายังไงวะเนี่ย มันหล่นหรือเขาโยนทิ้งวะเนี่ย
อุ้ย
ติ๊บข้าวนี่ใช้ได้อยู่ไหม ไม่รู้ว่าพี่เกือบเหยียบอ่ะเนี่ยพี่เกือบได้ซื้อใช้เนี่ย
บ่แม่นของ อ๋อของทอง
ไม่ใช่ของอ้ายแน่นอน ใช้ได้อยู่บ่
ไม่รู้น่าจะได้
เออ เออ
ต้องมาคาบออก
มาข้าวขโมย
น่าจะเป็นของเขา
อ๋อ อันนี้คือน้องน้อยนะครับเอองามแฮง
บ๊ายบาย
ข่าวเกิน
สวัสดี อันนี้ใหญ่แท้คือสูง
ใหญ่
<laughs> ใหญ่แท้
ใหญ่แท้
อันนี้เด็กยักษ์เด็กยักษ์
ใหญ่สูงแท้
ยักษ์ค่ะเป็นยักษ์
อันนี้คือซื้ออะไรมาแต่งกินเนาะอันนี้มีปลากดเจ้าเฮ็ดเป็นบ่ปิ้งกินกับ
โอ้โห ปลาเห็นไหมปิ้งเอาก็ได้ปะ
ปิ้งกินกับส้มตำบ่ได้
เอาปิ้งก็ได้
ผักกูดเจ้า
กดว้าว
พอดีแม่ค้าของงามก็เลยซื้อมาฝากเจ้า
อืม
บางคุง พอบ่สองหน่วย
พอกินหมดบ่ละ
ตอนแรกค่อย ฮะ
กินหมดบ่ละ
กินเบิร์ดดอก แล้วก็จะมีนี่ไง อันนี้มันก็ตำได้อยู่เนี่ยข้าวปุ้นข้าวปุ้นกับอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ ขอบคุณ
หัวไก่เหรอเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อขอบคุณเส้นหัวโลกขอบคุณหัวโลก
หัวโล่งหัวโล่ง หัวโล่งเออ แล้วนี่สิ่งที่เจ้ามัก
อีหยัง
ปลาแดก
อ๋อบอกเอาตัวต้มเขาบอกเอาตัวต้ม
บ่มี
บ่มี
เออแม่นแล้ว
มันก็ใส่ปลาแดกดิบซะแล้ว
ก็ได้อยู่ เราดูอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้นี่จากไทยดูอย่างว่า
อีหยัง
มันจะเน่าแล้วไง เคยบ่ จะฮู้บ่
มา โอ้ยลืมซื้อละ
บ่ฮู้ ผมซื้อแล้วแต่ว่าถ้าในลาวมีบ่
มี
โอเคเดี๋ยวไปบ้านน้องน้อยก่อนนะครับก็ครอบครัวน้องเขารออยู่นะครับ
มา
มาดูสินค้าก่อนนะครับ พอดีมาเที่ยวบ้านน้องน้องเขาอยู่บ้านเขาทำอะไรขายบ้างไหนบอกคนดูหน่อย
สินค้า ของที่ระลึก
ของที่ระลึกนะ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นปลาใช่ไหม
ใช่
ปลาที่
น่ากินมั้เอาไปปิ้งกิน
ก็อยากกินอยู่นะ
เอาไปปิ้งกินเลย
เออถ้าทางจะแซ่บน่าดูเลย
กับตำส้ม
เออเอาดิ
อืม
แล้วข้างล่างนี่เป็นอะไรเนี่ย
อันนี้พาห้องจอ
อ๋อจออันนี้น้อยก็เย็บมือเลยไหม
ของ
หรือว่าใช้เครื่องจักรเอาคุณแม่เย็บเอาไปขายที่ไหนอ่ะ
อีเมเย็บ ไปขายตลาดมืด
อ๋อก็ขายตลาดมืดเนาะ
ตลาดมืดหลวงพระบางแม่น
อันนี้ผืนเท่าไหร่
อันนี้ผืน15,000เอาส่งราคาส่ง 15,000 ราคาตลาดเขาขาย35,000
15 บาท 30 บาทไม่แพง อ๋อคือกำไร 5,000 5,000นี่เป็นเงินเท่าไหร่10
อืม
บาท
เขากำไร15,000
ต่อผืนนะ เดี๋ยวพี่ทำเป็นโลโก้อันแน่โทรได้ไหมเป็นที่วางแก้วเดี๋ยวพี่จะรับไปขายที่ประเทศไทย
นี่รับไปขายอยู่เชียงใหม่ก็ได้เพราะว่าอยากได้สาขาอยู่เชียงใหม่หรือว่าเชียงราย
อื ม
มันจะได้ขายเลย
อืมก็ดีอ๋อ แต่จะให้เจฟิงค์เป็นคนขาย
ได้เลย
อุ้ย
พรีเซนเตอร์ค่ะนางแบบ
เสื้อสวยพรีเซนเตอร์เสื้อ
นี่
อ๋อ
สนใจเสื้
เป็นพรี
อันนี้
อสามารถถาม
เซนเตอร์
เป็นเสื้อชนเผ่าเลนเตนเนาะ
ได้
โอ้ประยุกต์
ประยุกต์
อืม
ลุกดีๆดูดีให้มันคอดีสวยมากเลยเหมาะกับเจ้ามากเลยไม่คอเสื้อเลนเตนเจ้าพับมาหน่อยดิเอ
อ๋อ
อโอ้อันนี้เป็นผ้าอะไรอ่ะ เป็นผ้าดิบเลยเป็นของเลนเตนจริงๆนะ
อันนี้พาซื้อ แบบเป็นไฟสีดำแล้วมาตำเอา
อื
แล้วมาตำเอา
มใช้สีอะไรสีธรรมชาติหรือสีย้อมผ้าแล้ว
สีน่าจะเป็นสี แบบสีเคมีมั้งตัวนี้
อ๋อสีเคมีนะ
แต่ตัวนี้มันเป็นสีธรรมชาติ
ได้ครับ มีที่ตัวที่ไอ้ใส่นะใครอยากเห็นให้ดูให้เบิ้งเจ้าถือเจ้าถือเจ้าถือ
อันนี้ไม่คิดว่าจะใส่เองเล่นเอง
นี
นะก็ดูดีมากตัวละพันใช่ไหมเนี่ย
่
ตัวละ1,000 บาท
อันนี้เป็นสีธรรมชาติเหรอ
แมน
ก็ไม่แพงนะ นะจะเอาบ่
ไม่เนี่ยเขา handmade ไง
ต้องอุดหนุนน้องหน่อยครับคุณแม่ทำเองนะคุณแม่เนาะ เฮ็ดทุกมื้อบ่
เฮ็ดทุกมื้อ
นะ
อืม
เดี๋ยวช่วยอุดหนุนนะครับ เข้าครัวสาว น้องน้อยนะครับ สาวที่เราเคยเจออยู่ครับกับวิถีชีวิตของเธอนะครับที่เธอจะ มาทำอาหารให้เราได้ทานนะครับวันนี้เธอจะมาปิ้งปลาแล้วก็ตำส้มเนาะ เธอยังน่ารักเหมือนเดิมนะสบายดีน้อย
สบายดี
มาทักทายอีกรอบนึงนะครับ
แต่ว่าบ่เห็นโดนเนาะยอดวิวอันนี้สิตกย้อนเฮา
ตกตลอดแหละครับไม่เคยขึ้นแล้วทุกวันนี้ <laughs> นะ
เพราะว่ามันบ่แม่นคนดังไง
ไม่ใครไม่ถึงน้อยหรอ
อืม
น้อยดังอยู่แล้ว
ดังที่ไหน
ดังไฟไง
อ่า ได้ได้อันนี้ได้
<laughs> พี่ก็คนดำจ้ะ พี่คนดำจ้ะดำก็ดำอยู่แล้วคุณแม่จะเฮ็ดอย่างอ่ะอ๋อคุณแม่จะทำปลาเนาะ
อ๋อใส่ผ้า
อ๋อได้ อ๋อคุณแม่กำลังจะปิ้งปลาครับส่วนน้อยกำลังจะก่อไฟเนาะ
ปิ้งปลากินแซ่บ
นั่น <laughs> ตอนนี้แม่เอาเกลือผสมในปลากดนะครับเดี๋ยวจะปิ้งแบบแซ่บๆนะแม่เนาะ นี่ปลากดน้ำของนี่คือคัดตัวใหญ่มา ตอนนี้ไฟแม่เขาทำถ่านเรียบร้อยแล้วครับคลุ้งเลยคลุ้งโคเลยแล้วก็เริ่มที่จะเอาปลากดเนี่ย มาย่างใหม่ เห็นไหมครับ แหมสโลแกนต้องมาครับน้องพิงค์
น่ากินน่ากิน
น่าลานสาวเรา เดี๋ยวแม่ก็จะเอาผักกูดไปคั่วนะแม่เนาะ
เออ ลวกผักกูด
ที่บ้านมีหลายบ่แม่ ที่บ้านที่แม่อยู่อ่ะแม่อยู่บ้านไหนอ่ะ
มีดอก อยู
หลวงน้ำทา
่เพลงนำทาหลวงเพลงหลวงนำทาบ้านน้ำแดง
บ้านแม่ บ้านน้ำแดง
เจ้า
อ๋อบ้านน้ำแดงเนาะ
เคยไปปะ
บอเคยผ่านแต่ไม่เคยเข้าไปทุกเทื่อ
เออ
เดี๋ยวแม่จะคั่วครับคั่วใส่กระทะเลยใหญ่ๆใช่ไหม เวลาผมเห็นคนที่ในลาวซื้อเขาซื้อแค่กำแค่หยิบมือนะเขาไม่ได้ซื้อแบบเป็นโลครึ่งโลนะเขาซื้อน้อยมากเลยเขาซื้อแค่กำเดียว
10,000 10,000เนาะ
ไม่แล้ว
แพง
เจ้าแพงเหรอ
ยิ่ง
ปกติเจ้าซื้อเท่าไหร่อะโลอะ
ปกติหลวงน้ำทา5,000กีบ
<laughs> อันนี้หลวงพระบางนะ
แม่บ่ได้ซื้อเขาไปเก็บเอาอยู่ป่า
อ๋อปกติค่อยอยู่แม่สอนค่อยมาซื้อค่อยไปเก็บกินฟรีอ่ะ นี่เจ้าจะเริ่มตำหลวงพระบางแล้วเป็นปะ
แม่น
คือส้มตำหลวงพระบางเนี่ยน้องฟิงเห็นป่ะดูเส้นเขา เส้นจะเป็นเส้นยาวๆเงี้ยใหญ่ๆเงี้ยมันจะไม่ได้เส้นน้อยๆแต่บ้านเรานะอันนี้เวลาเขาขูดเขาก็จะใช้ไอ้นี่ที่ขูดอ่ะเป็นเส้นแบบเนี้ย นี่คือสูตรหลวงพระบางของแท้เลย
เอาเผ็ดบ่
พอเผ็ดหลาย น้องสาวค่อยบอกมักเผ็ด
นับอายุใส่
ถ้าค่อยได้อยู่
อย่าตกใจนะ
เออเจ้าใส่อย่างบ้างอ่ะเนี่ยส้มตำหลวงพระบางเจ้าอ่ะ
กระเทียม
กระเทียมเนาะ
พริกมะเผ็ด
แค่นั้นนะแป้งนัวไม่ต้องใส่
แค่ ฮะ
แป้งนัวไม่ต้องใส่เนาะ
อ้าวบ่ใส่มันก็บ่แซ่บเด้
น่าข้ากำลังจะแซวเจ้าว่าเจ้าจะใส่บอ <laughs> ไม่พลาดครับ ความแซ่บคือตัวนี้แหละ
ความแซ่บมันอยู่ผงชูรส
นั่นแหละ
แป้งนัวนี่แหละ
ขาดบ่ได้เนาะ
ถ้าบ่กินก็คือบ่แซ่บ
เออเอา
บ่ใส่แล้วก็บ่แซ่บ
เจ้าว่าเลย ดูฟังเขาตำพริก เป็นแม่ค้าตำส้มตำได้เลย
กำลังไปเปิดร้านมา
จริงเหรอ
ช่วงสงกรานต์ไง
ไปเปิดที่ไดบอนไดอะ
หลวงน้ำทาไปเปิดที่บ้าน
อ๋อที่ผ่านมาเนาะ
ใช่
อ๋อไปเปิดน้ำทาเนาะ
พอดีออกหลวงน้ำทามานี้ได้2 มื้อแล้วผ่าตัดเลย
อ๋อก็เลยอยู่นี่เลย
สวยไหมล่ะ
เอา เป็นแม่ค้าส้มตำด้วยรับรองว่าแซ่บแน่นอน
กินหวานบ่
แล้วแต่เจ้าสุดเจ้า
เอาสองครกเด้
สุดเจ้ามาก่อนเลย
สูตรแบบสองครกเลยเด้
อันนี้คืออะไรเนี่ยน้ำตาลหรือว่าอะไรน้ำตาลนะอ่ะสูตรเจ้าเลยสูตรหลวงพระบางแท้ๆเป็นจะได้
น้ำตาล
อ่ะใส่เข้าไป แล้วแต่เจ้าเลย
นี่ อร่อยแน่นอน
คอยจะกินแต่เนื้อน้ำจะยกให้เจ้าชิม <laughs> โอ้ยเครื่องบินลงก่อนเนี่ย
อ่า
ป๊าดเครื่องบินลงไว้ อันนี้กำลังจะขึ้นแล้วนะ ใส่มะเขือเทศนะครับ เมื่อเช้าค่อยไปซื้อมานี่มันใช้บ่ได้หรอมันหน่วยมันโตไปหรือว่าไงที่ซื้อมาเมื่อเช้าอ่ะ
อันนั้น เล่นเหรอ
เออบางเลนอ่ะ
เอ้าคือกันแต่ว่ามันบ่มีมะเขือนี่
อ๋อจะไปเอามะเขือเปราะมาเนาะ
อ่า
โอ้เสียงเครื่องบินดังอย่างนี้นะ น้องเอ๋ยก็จะมาซื้อที่แถวๆนี้อยู่เขาเอิ้นอยู่เขาว่าให้ที่ให้แน่มาดู แต่ก็บอกแพงหลายนะแต่ว่าก็ติดนี่แหละใกล้ๆสนามบินนี่แหละ เจ้าส่ง location ให้น้องเอ๋ยไปหรือเปล่าหรือว่ายังไง
เอ่ยตอนนั้นเหรอ
เออ
อืม
อืม เอา
ไปเยอะเลยนะ
เอาเลยสุดเจ้า
สองครก
อ๋อนี่คือตำทีเดียวคือผสมสองครกเลยนะ
ใช่
เอา
เบิ่งมังนาว
มะนาวขนาดกระจุ่มกระจิ่มเลย
น่าสงสารจัง
ดูครกกับมะนาวนี่ใกล้เคียงกันนะครับทุกคน
แหน่บ่มีน้ำ
มะนาวใส่แล้วเนาะ เอาเลย มันจะเปรี้ยวไหมเนี่ย
มะนาวนี่ยัง มันบ่มีน้ำ
เออเหรอว่าเป็นยางเอาสูตรเจ้าอ่ะเจ้าว่าเจ้ามักรสไหนกัน
โอ้ยเดียวจะหลงทางกลับเฮือนบ่ได้แหละ
น่าเอา <laughs> ว่าวไป
<laughs>
นี่ก็ใส่หลายแซ่บหลาย มีสองอย่างคือไม่หวานก็เค็มอ่ะดูแล้ว <laughs> เห็นแล้ว
แต่ว่าคนตำบ่กินเด้อ
อ้าว
เอ้าผ่าตัดมากินบ่ได้
อ๋อเจ้าก็เป็นหนูทดลองยาไป
อือฮึ
เป็นหนูทดลอง
พอเป็นยางพอเป็นยางได้อยู่
อ้าวบ่ได้ใส่กะปิ
มันต้องมีกะปิด้วยนะ
บ่มี บ่เป็นหยังเพื่อฝีมือเฮา
เอาเลย ก็เดี๋ยวน้องเขาจะตำส้มตำสูตรหลวงพระบางให้กินนะครับแท้ๆเลยนะครับอันนี้คือไม่ต้องกลัวว่าตำไม่เป็นนะครับคือเขาเป็นแม่ค้าขายส้มตำมาก่อนฉะนั้นแล้วฟิงจะปลอดภัย ฟิงยิ้มเลย เจ้ามาถึงหลวงพระบางเจ้าไม่กินนี่เจ้าพลาดแล้วนะส้มตำสูตรของแท้ต้องกินที่นี่นะที่ว่าเขียนป้ายหลวงพระบางหลวงพระบางนี่คือของปลอมนะเนี่ยหลวงพระบางแท้ๆ
ส้มตำบ่กินเด้อ ซิมเบิ่ง
อ่ะซิมเบิงเจ้าซิมเบิงน้องฟิง
ข้อยซิมบ่ได้
น้องฟิงไปซิมเบิง
มันมีปลาร้า บ่ฮู้นะเพราะบ่ได้ซิมเอง
ไม่ได้ซิมเองอ่ะ อยู่กับเจ้าผู้เดียวละน้องฟิงอ่ะได้แล้วอ่ะโอเคจัดไป
ได้แล้วค่ะได้แล้ว
นี่ครับไฮไลท์คือเส้นตำเส้นใหญ่
น่าแซ่บบ่
อืม
ๆน่าแซ่บ
น้ำลายไหล
จะได้กินแหละปลาก็จะสุกแล้ว ตำถาดหลวงพระบาง นะ
โอ้
นะครับเดี๋ยวให้น้องตำแล้วก็เดี๋ยวเทใส่จานนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งกินกันนะครับน้องฟิงก็ชิมไปแล้ว อันนี้คือตัวท็อปมาชิมเองนะครับก็เป็นสูตรของน้องน้อยนะครับ สาวเรนเตนเป็นเพื่อนของน้องเอ๋ยนะครับซึ่งน้องเขาเป็นนางเอกให้เรามานานแสนนานแล้วครับใครจำได้ตอนที่สมัยน้องเรียน
แสนนาน
น้องก็ยังมานะ
ลืมละ ตอนเรียนปีสามบ่
ปี3 ปี 4 จบมาจากปี
ปีสองปีสามเนี่ย
เจ้าตอนนี้จบมาจากปี2 ปีได้ปะ
จบมาได้ 3 ปีนี่แหละ
อ๋อ3 ปีนะ
จบปี2019พอบ่
ครับ ครับได้
ยังบ่ได้กินเองบ่แน่ใจ
จริงๆเส้นมันเยอะอะแล้วกี้มันเค็มกำลังดีละมั้ง พอใส่เส้นมันจะจางเข้ามาหน่อยแต่ว่าอร่อยครับไม่รสจัดมากไม่เผ็ดมาก
จาง จางก็ใส่น้ำปลา บ่ได้ใส่น้ำปลาเด้
ต้องใส่น้ำปลาหน่อยหอมอร่อยครับ อร่อยครับมา เดี๋ยวน้องเราเสิร์ฟนะครับใส่ถาด นี่มาหนึ่งเมนูผ่านไปกินง่ายๆอย่างนี้นะครับคนที่ ในสปป.ลาวก็คือจะเป็นอาหารที่ ไม่ต้องยากมากครับเนี่ยส้มตำข้าวเหนียวจ้ำปลาปิ้งมีผักกลับก็ กลับไปผักก็เก็บตามข้างทางหรือข้างรั้วได้เลยเนาะ
เดี๋ยวไปเก็บผัก
ที่ไหน
เก็บผักข้างสนามบิน
ป้าเก็บผักข้างสนามบินให้กินด้วยเอ้าตามนั้น
ในรั้วสนามบิน
จัดไป มาดูรั้วของสาวหลวงพระบางครับ
ตามตรงนะ ไม่ต่ำ
มันน้อยจังอะ น้อยสมชื่อเลย <laughs> น้องฟิงเขามีการเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรด้วย มีแก้วก็
มีไก่แล้วขายหมดแล้ว
เรามาไม่ทันได้กินไก่บ้านเจ้าเลยอ่ะ
นี่ปลูกมะเขือครับ
อ๋อนี่ปลูกมะแตงเนาะกำลังปลูกเนาะ อ้าว
อ้าว
<laughs>
ยกไม่ได้ว่ามันไก่
โอ้ยนกก็มีเว้ย อ้าวยอดกระถิ่นจะทำยังไงเนี่ย เบิดแล้วนะ
บ่ฮอด
เก็บผักข้างรั้วจริงวะเนี่ย
รั้วสนามบิน
ครั้งหน้าคอยซื้อให้เจ้าก็ได้เด้อ
มือมันติด
มือพี่ฟิงก็ได้อยู่มั้ง
จะซื้อทำไม
ใช่ไหมก็คือมันเป็น
มีเยอะแยะ
มันเป็นวิธีเขาแล้วก็เป็นการประหยัดนะ ประหยัดรายจ่ายดู
เอาบ่ฮอด
เอาไอ้ก็พอกินก็พอน้องน้อยเกรงใจมากเลย
โอ้เกรงใจใครอ่ะ
เกรงใจเจ้าไง
ลืมเนาะ
โยนไปแล้วเว้ย
มันบ่มีเจ้าของอันนี้
นะโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปทำอาหารกินกันต่อนะครับก็เหลืออีกไม่กี่เมนูครับนะ ฟังเสียงปลาเดือดครับโอ้ใกล้สุกแล้วนะครับ นี่สุกแล้วไหมน้อง โอเคเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะมาทานข้าวนะครับน้องน้อยก็จะ เป็นเจ้าบ้านนะครับที่เปิดก่อนนะครับตอนนี้ก็คือน้องน้อยไปทำ
แม่น
ต้มไก่ใช่ไหม
ป่า
ต้มซุปไก่
ซุปไก่อันนี้ซุป
ซุปไก่นะครับแล้วก็จะมีซุปผัก
เก่า
แล้วก็มีผัดผักกูดที่ซื้อมา
แกงผักอันนี้
อ๋อเป็นแกงผักมา
แกงผักสด
น้องน้อยนี่เพิ่งผ่าตัดมาเนาะก็คือจะกินอะไรมากไม่ได้นอกเหนือจากพวกผักพวกปลาแค่นั้นนะครับส่วนเผ็ดๆนี่คือกินไม่ได้เลยนะครับก็รอให้หายดีก่อนค่อยกินนะ
อันนั้นก็บ่สุก
อันนี้ก็จะเป็นคนในบ้านครอบครัวแล้วก็ผมกับน้องฟินก็จะกิน
ไม่กด
แม่กินนำกัน แม่เย็บผ้าอยู่นะครับนั่นเดี๋ยวจะอุดหนุนเสื้อแม่นะครับหนึ่งตัว ตัวละพันนี่ไม่แพงนะ ธรรมดามากเจ๊ฟิงจ่ายได้ เจ๊ฟิงเขารวยไง นะ เจ๊ฟิงเขารวยก็สบายสบายอันนี้ทัวร์นี่คือเจ๊ฟิงจ้า <laughs> จะซื้ออะไรดูหน้าดูหลังหน่อยนะจ๊ะ ตังในลาเบิดแล้วนานคอกระเป๋าอีกมากับเจ๊ฟิงไม่ต้องกลัว เชิญจ้าเชิญเปิดเลยจ้าแม่นั่งกันแม่นั่งด้วยกัน
นี่มาเธอกินแล้วค่ะกินเลย
แล้วเดี๋ยวผมกินแป๊บเดียวผมจะล่ำลานะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้องน้อยก็จะนั่งรับประทานกันพร้อมครอบครัวนะครับผมก็จะอยู่ที่นี่ไม่นานนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมมีนัดแล้วก็มีแผนการเดินทางอยู่นะครับก็เดี๋ยวติดตามชมกันทางพวกเราด้วยนะครับเชิญเปิดก่อนเลยให้น้องเปิดก่อนเลย
<laughs> จะเปิด
เจ้าบ้านไม่เปิด
กินเลย
แขกไม่กล้ากิน
ไม่กินพร้อมกันเลย
มา
อันนี้เอาไปเลยกินบ่ได้กินได้แต่อันนี้
ลองชิมผักกูดก็แล้วกันนะครับขออนุญาตชิมผักกูดเด้อ
ชิม
ผักกูด เมืองอะไรนะเมืองเชียงแมนเนาะฝั่งกันนู้นเชียงแมนใช่ไหมตรงข้าม
เชียงฟังเชียงแมนอ่ะไปเขาเชียงแมนละ
เชียงแมน บอสสาวที่นั่นเขาขายเขาบอกเขาไปเก็บในเมืองเชียงแมน
อ๋อ รสชาติ
เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก อร่อยครับ แซ่บหลาย ถ้าอยากกินก็คือตำหลวงพระบางนั่นแหละที่น้องเฮนนี่แหละ อากี้ก็คือปรุงนิดหน่อยนะครับเพิ่มเติมเจฟฟี่ก็กินตำหลวงพระบาง
อืม
อร่อย
จะบอกว่าแซ่บก็ว่าแซ่บ
หนูต้องกินกับเส้นด้วย
อร่อยค่ะ
อันนี้คือเส้น
บ่แซ่บก็แซ่บ
ท่านกระปุ้นบีบเองของคนหลวงพระบางนะครับเขาบอกว่าเขาทำเองทุกเช้าเมื่อเช้าก็เลยซื้อมาในตลาด เหนียวนุ่มเด้งดีอ่ะ เส้นจะเส้นใหญ่ๆหน่อย ชิมปลาน้ำของนะครับหนูฟิงได้ไหมลูก
ออกนี่ออก
ให้หลานสาวระวังเงี้ยมาให้ดีนะปลากดน้ำของเนี่ย จะให้มันทิ่มได้เลย ได้อยู่น้องน้อยไม่เป็นไรครับพอเหอะ <laughs> น้องน้อยกินเถอะไม่เป็นไรจ้ะพี่เกรงใจ เอาน้องเฟียงลูกอ่ะ ให้สาวพี่ก่อนเดี๋ยวมือเปื้อนโอ้หนังเหนียวมาก
น้ำตากินเลย
เหนียว สุกบ่
โอเค
อ้าวงั้นชิมตาสาวรังเกียจกินเองก็ได้
อืม
หอมมาก หอมแท้หอมว่า
ใส่แต่เกลือใส่แต่เกลือกับแป้งนัว
ก็จะทำเตาก็เป็นโนดงเลยก็ตามตั้ง
ปลามันสดยังเมื่อเช้ากะว่ามันเอาแบบเอาสดๆมาแล้วมันก็จะได้แบบว่าถ้าเกิดไม่ทำก็จะไปปล่อย นะครับปรากฏว่าไงรู้ป่ะ
อืม
เขาก็เอาให้มาตามนั้นแหละ โอ้ขอบคุณครับโอ้มีไก่สับอีกเนาะ นั่งเลยครับ นี่
อืมมีแก้ว
นะ
แก้วซีอิ๊วจำ
อันนี้ก็เป็นแฟนของน้องน้อยนะครับก็คือเจอกันหลายทีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว
ไม่ชอบฟังมันนะ
ชิมอีกนิดหน่อยเดี๋ยวไปแล้วนะครับ
แม่นเป็นบ่
อร่อยมากนะครับ เป็นไงอร่อยไหมลูก
แซ่บ
แซ่บหลายเนาะ
อืม
ลองชิมไก่เขาไหมอันนี้ไก่บ้านใช่ไหมครับ
เจ้าเจ้าใจบ้าน
นั่นไก่บ้าน อ่ะชิมไก่บ้านหน่อยเนี่ยต้องหนูตักเองไหม
น้ำตาเอาเลยหนูเอาเอง
มาเดี๋ยวนาต้าเอาเองนะครับ โอ้โหขอต้มซุปจนประมาณว่ามันนิ่มนิ่มแบบ หอมมากเลย ไม่ได้กินไก่บ้านมานานแล้วนะครับ อร่อยลูก
อืม
สุดยอด กับผมล้ำลาบรรยากาศดีกว่าเกรงใจครอบครัวของน้องน้อยมากเลยนะครับคุณพ่อเอ้ยคุณแม่น่ารักแล้วก็ครอบครัวพี่น้องน่ารักหมดเลยนะครับนะ
กินข้าวกินต้มปลาแซ่บๆ
นั่นยังไงล่ะ โอเคไปแล้วนะครับ